สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พวกเรา
โรงเรียนเวียงเจดีย์วิทยา ขอเสียงหน่อยค่ะ
ต่อเนื่องเป็นเรื่องศักยภาพในการป้องกันและแก้ไขร่วมมือร่วมใจกันต่อมามีผลงานเด่นมาก
ดูดิ
พวกเราเด็ก
TO BE
ทำมาสิบห้าปีเก่งและดี number one one สิบห้าปีชมรม TO BE NUMBER ONE พัฒนางานอย่างต่อเนื่อง สร้างเยาวชนให้มีความเข้มแข็งทางจิต มีเทคโนโลยีทันสมัยห่างไกลยาเสพติด สวัสดีครับ
โปประธานชมรมค่ะ
นายพระรองประธานครับ
ปีเลขาธิการชมรมค่ะ
วีเอ็มผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจครับ
ชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนเวียงเจดีย์วิทยา ก่อตั้งขึ้นเมื่อพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นับเป็นเวลา สิบห้า ปี พวกเรามีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ตามปณิธานของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี สถานภาพของชมรมมีใบประกาศและคำสั่งแต่งตั้งคณะสงฆ์ของชมรมและคณะกรรมการการดำเนินงาน
ป้องกันและแก้ไขห่างไกลยาเสพติด
ชมรมของเราได้มีการเปิดรับสมัครสมาชิกในวันแรกของการเปิดภาคเรียนและได้มีการเก็บข้อมูลและหลักฐานในการรับสมัครสมาชิก โดยจัดเก็บแยกเป็นชั้นปีในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนสมาชิกเมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมายของชมรมแต่ละประเภทร้อยละหนึ่งร้อยค่ะ
สมาชิกมากมายหลากหลายกิจกรรม ชมรมของเราได้จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องตามยุทธศาสตร์ของโครงการโดยได้ระบุรายละเอียดของกิจกรรมวัตถุประสงค์ระยะเวลางบประมาณงบประมาณและผู้รับผิดชอบชัดเจนครับ
เธอไม่ไหว แค่สามกอก่อนได้ไหม พวกเรานั้นตั้งใจ มีหลายกิจกรรมมีความรู้ตั้งมากมายฟังก่อนไหม พวกเราอยากดำเนินงานสามกอก่อให้หนึ่งกอกรรมการ
กรรมการ
ชมรมมีการแต่งตั้งคณะกรรมการครบทุกภาคส่วน กรรมการมี สาม ชุด ชุดที่ หนึ่ง คณะกรรมการที่ปรึกษาพิเศษ ซึ่งแต่งตั้งจากผู้นำองค์กรในท้องถิ่น โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนประธาน มีการกำหนดบทบาทหน้าที่ในการทำงานร่วมกันอย่างชัดเจนครับ ชุดที่ สอง คณะกรรมการอำนวยการ มีผู้อำนวยการและคณะครูที่ปรึกษา ชุดที่ สาม คณะกรรมการบริหารงานชมรม มีแกนนำชมรมเป็นผู้ดำเนินงาน โดยได้รับการคัดเลือกจากสมาชิก มีการประชุมร่วมกันอย่างน้อยเดือนละสี่ครั้งครับ
กอที่สองกอกองทุน
กองทุน
เรามีบัญชีกองทุนชมรม TO BE NUMBER ONE แยกออกเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งได้มาจากการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ ส่วนที่สองได้มาจากการหารายได้ของนักเรียนแกนนำเช่น การรับจัดอีเวนต์ การเปิดหมวก และการขายเห็ดลมทอด จากนี้เราได้ทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้เป็นปัจจุบันโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้ค่ะ
จากการเปรียบเทียบกราฟกองทุนพบว่างบประมาณสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆเพิ่มขึ้นทุกปีและในปีนี้ได้รับเงินสนับสนุนทั้งสิ้น หกหมื่นบาทเงินคงเหลือ
ห้าหมื่นบาท ชมรมของเราได้จัดกิจกรรมภายใต้ประกาศกระทรวงสาธารณสุขในการจัดกิจกรรมด้วยครับกองที่สามกองกิจกรรมกิจกรรมชมรมของเราได้จัดกิจกรรมตามหลักสามยุทธศาสตร์มีกิจกรรมที่หลากหลาย
กิจกร รม
เกิดประโยชน์และเพียงพอต่อความต้องการสมาชิก ได้แก่ยุทธศาสตร์ที่หนึ่งการรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมเพื่อก่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในยุทธศาสตร์นี้มีทั้งหมด ยี่สิบ กิจกรรม เช่น กิจกรรมรับสมัครสมาชิกลานกิจกรรมหรรษา กิจกรรม To Be Variety Show กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรม To Be จิตอาสา ซึ่งได้มีสมาชิกครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และประชาสัมพันธ์ผ่านเพจ เฟซบุ๊ก ไลน์ TikTok ครับ
และนอกจากนี้เรายังได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของโครงการ To Be Number One อย่างต่อเนื่อง เช่นค่ายการนำเครือข่ายชมรม To Be Number One กิจกรรม จี เค Thailand and Korea สร้างสรรค์สานสัมพันธ์ To Be ค่ายพัฒนา To Be รุ่นที่ สามสิบ ผลการดำเนินงานในรอบปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน เราได้ดำเนินการครบตามแผน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สมาชิกในชมรมสามารถปรับเปลี่ยนค่านิยมและพฤติกรรมไปทางที่ดีได้ ส่งผลให้สมาชิกมีความพึงพอใจเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบเอ็ด ค่ะ
ยุทธศาสตร์ที่ สอง การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่เยาวชน มีทั้งหมด สิบสาม กิจกรรม เช่น ค่าย To Be Number One กิจกรรมอบรมนักเรียนแกนนำ วาย ซี เพื่อที่ปรึกษา กิจกรรมอบรมเด็กกลุ่มเสี่ยงภาวะซึมเศร้า กิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นต้นค่ะ จากที่สมาชิกได้เข้าร่วมกิจกรรม สมาชิกสามารถนำไปช่วยเหลือผู้อื่นได้ทำให้สมาชิกมีความพึงพอใจเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ และนอกจากนั้นชมรมของเรายังมีศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ที่เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ มีอาสาสมัครประจำศูนย์ให้บริการแก่สมาชิก โดยดำเนินงานภายใต้แนวคิด
ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา
ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนาอี
อีคิว
คิว ส่งผลให้นายชัยนนท์ศรีวงศ์ได้เข้ารับพิธีพระราชทานรางวัลเก่งและดี To Be Idol รุ่นที่ สิบสี่ รอบระดับประเทศค่ะ
เอาดี กิจกรรมปรับทุกข์แก้ปัญหา เรามีบริการปรึกษาแก่สมาชิกที่ศูนย์ผ่านเพจ เฟซบุ๊ก ไลน์ TikTok ซึ่งอาสาสมัครประจำศูนย์ได้ผ่านการอบรมการทำภาษาจากกลุ่มงานจิตเวชโรงพยาบาลนี้ กิจกรรมสร้างสุขเราได้จัดตามความถนัดและความสนใจของสมาชิกเช่น การวาดภาพ การร้องเพลง การเต้น cover dance มีสมาชิกเข้าใช้บริการเฉลี่ยละ สามสิบ คน ผลประเมินความพึงพอใจในการใช้บริการอยู่ที่ร้อยละเก้าสิบห้าครับ
จากการเปรียบเทียบกราฟกับ โครงการการติดยายกมือขึ้นเราไม่ได้นโยบายในการดูแลให้กับการเรียนกลุ่มเสี่ยงโดยฝ่ายกิจการเรียนมีการตรวจปัสสาวะคัดกรองและสมัครใจร่วมโครงการการติดยายกมือขึ้นดำเนินงานสี่ขั้นตอนคือหนึ่งค้นหาและคัดกรองกลุ่มเป้าหมายสองการบำบัดรักษาสามการฟื้นฟูจิตใจสี่การติดตามผลงานและการประเมินผลโดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ซึ่งปีนี้ไม่พบสารเสพติดครับ
ว้าวว้าวว้าว
ว้าวว้าวว้าวยุทธศาสตร์ที่ สาม การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เรามี ห้า กิจกรรม เช่น เครือข่ายคนดี To Be เมืองลี้ มนต์เสน่ห์ To Be เวียงเจดีย์วิทยา นอกจากนี้เรายังได้สนับสนุนการทำโครงการ To Be Number One โดย และเริ่มสร้างเครือข่ายใหม่จำนวน หก แห่งค่ะ
หกแห่ง
ในด้านการพัฒนาเราได้ใช้โมเดล บี ดี ทู จี เอช ยกกำลังสองในการส่งเสริมพัฒนาช่วยเหลือและแก้ไขปัญหานักเรียน เป็นนวัตกรรมดูแลช่วยเหลือแก้ไขนักเรียน ในการสร้างเสริมทักษะชีวิตด้านความปลอดภัยและการคุ้มครองนักเรียนอย่างยั่งยืน ผลสำเร็จของกิจกรรมนี้ทำให้นักเรียนที่มีปัญหาหรือเป็นกลุ่มเสี่ยงนั้นลดน้อยลงทำให้ชมรมทำงานได้อย่างเข้มแข็งต่อเนื่อง ส่งผลให้สมาชิกร้อยละเก้าสิบห้าเป็นคนดี มีคุณภาพ ปลอดจากสิ่งเสพติดและอบายมุข และโมเดลนี้ก็ได้รับรางวัลโอเมกอวอร์ดชนะเลิศเหรียญทองระดับประเทศประจำปีการศึกษา สองพั ห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
สุดยอด ด้านสื่อและสัญลักษณ์ชมรมของเรามีการแสดงสื่อและสัญลักษณ์วิสัยทัศน์ของโครงการบริเวณห้องชมรมมีห้องศูนย์เพื่อนใจ TO BE NUMBER ONE และเพื่อให้สมาชิกได้รู้จักภายในห้องยังมีนิตยสารสื่อให้ความรู้เครื่องคอมพิวเตอร์พร้อมสัญญาณอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงทั้งนี้เพื่อใช้เทคโนโลยีในการพัฒนางานชมรมได้มีการจัดทำเพจเฟซบุ๊กของชมรมเพื่อให้ความรู้และประชาสัมพันธ์ซึ่งสมาชิกร้อยละแปดสิบรู้และเข้าใจข้อมูลที่สำคัญของโครงการครับ ห้องดีมีคุณภาพ
มากความรู้
คู่เทคโนโลยี
สำหรับด้านการบูรณาการเราได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆในท้องถิ่นโดยมีส่วนร่วมในการสนับสนุนด้านกิจกรรมและงบประมาณมีการตั้งคณะกรรมการที่ปรึกษาที่สนับสนุนการดำเนินงานของชมรมเราอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนมาถึง สิบห้า ปีครับ
ผลการดำเนินงานในรอบปีที่ผ่านมาเราได้ดำเนินงานตามแผนปฏิบัติงานครบทุกแผนคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการประเมินผลการดำเนินงานเพื่อนำมาปรับปรุงกิจกรรมทุกปี โดยปีนี้มีความพึงพอใจของสมาชิกเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรมภายในที่เกิดจากการดำเนินงานดังนี้ค่ะ สมาชิกร้อยละเก้าสิบห้า มีความสุข มีสุขภาพแข็งแรง ห่างไกลจากยาเสพติด ผู้ปกครองมีความพึงพอใจต่อพฤติกรรมของลูกหลาน ชุมชนร่มเย็นสงบสุข และนอกจากนี้โรงเรียนยังได้รับรางวัลต่างๆ เช่น พี่บาสได้รับรางวัลเยาวชนต้นแบบเก่งและดี TO BE Idol รุ่นที่ สิบสี่ รอบระดับประเทศ รางวัลเหรียญเงินกิจกรรมไหวสีเพื่อนที่ปรึกษาระดับชาติ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง Best Practice สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขผ่านเกณฑ์การพิจารณาโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับสี่ดาว
ทำถึงและรุ่นพี่แกนนำก็ได้รับรางวัลและการยกย่องดังนี้ พี่บุญฉายและพี่นาที TO BE รอบที่เก้าได้รับทุนโครงการผลิตแพทย์เพื่อประชาชนบทปัจจุบันศึกษาที่คณะแพทยศาสตร์สาขาแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับพี่โอเอได้รับทุนวิชิตยานสังวรปัจจุบันศึกษาที่คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับพี่ฟิล์มได้รับรางวัลนักเรียนต้นแบบที่มีความเป็นเลิศด้านการศึกษาจากสพทพี่บาสได้รับรางวัลเยาวชนดีเด่นจังหวัดลำพูนครูดาวครูที่ปรึกษาชมรมได้รับรางวัลผู้ปฏิบัติงานดีเด่นระดับจังหวัด
ภายนอกชมรม ชมรมได้นำผลงานไปเผยแพร่และขยายผลไปสู่หน่วยงานองค์กรอื่นๆมีผู้เข้ามาศึกษาดูงานจำนวน ห้า ครั้งและชมรมเรายังเป็นศูนย์กลาง TO BE NUMBER ONE อำเภอลี้อีกด้วยครับ
ด้านความต่อเนื่องชมรมของเราได้จัดทำแผนพัฒนาระยะสั้นระยะยาว มีการจัดกิจกรรมรณรงค์และใช้สื่อเพื่อการเผยแพร่ขยายผลอย่างต่อเนื่องรวม เก้า ครั้ง และนอกจากนั้นยังมีการถ่ายทอดประสบการณ์จากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องเพื่อให้เกิดความยั่งยืนต่อเนื่อง โดยคณะกรรมการมีวาระดำรงตำแหน่งสองปีแล้วพวกเรา
เป็นคณะกรรมการรุ่นที่ สิบห้า ครับด้านการพัฒนาชมรมของเราได้ดำเนินงานร่วมกับเครือข่าย ภายใต้แนวทางการดำเนินงานโครงการ TO BE NUMBER ONE จัดกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดร่วมกับเครือข่ายในระดับจังหวัดระดับภาคระดับประเทศอย่างต่อเนื่องทุกปี
มีการพัฒนาเครือข่ายที่มีการดำเนินงานตามแนวทางโครงการ TO BE NUMBER ONE โดยมีวิทยากรพี่เลี้ยงอบรมให้ความรู้เพื่อให้สามารถดำเนินงานตามแนวทางโครงการ TO BE NUMBER ONE ได้อย่างถูกต้อง ได้แก่ โรงเรียนบ้านห้วยต้มชัยยาวงศาอุปถัมภ์วิทยาลัยเทคโนโลยีองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน โรงเรียนอายศิริ โรงเรียนวังดิน ชุมชนบ้านแม่นาริน และโรงพยาบาลลี้
ชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนเวียงเจดีย์วิทยา เยาวชนคนเก่ง คนดี มีจิตอาสา กิจกรรมหลากหลาย ห่างไกลยาเสพติด ขอขอบคุณครับ